ย่าน Navigli District นะครับ ย่าน Navigli District ก็จะเป็นย่านกินดื่มเที่ยวนะครับ ริมน้ำนะครับ ก็สองข้างทางถนนซ้ายขวานะครับ ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านดื่มนะครับ ขาย drink แล้วก็ food ต่างๆนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น ริมน้ำ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ Navigli District นะครับ เป็นถนนริม canal หรือว่าคลองนะครับ ก็จะมีร้านอาหารข้างคลองนะครับ แล้วก็จะมีคนมา นั่งกินกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30 วันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 นี่นะ ก็เป็นริมคลอง Navigli District นะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนประมาณ 6:30 นะครับ เสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566
ในย่าน Navigli District นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขาย ไอศกรีมเจลาโต้นะครับอมอริโนนะครับ เป็นไอศกรีมที่จะทำเป็นรูปของดอกกุหลาบนะครับ ใส่โคนมาให้นะครับ ก็มา Milan อิตาลีนะครับ ก็ต้องกินของขึ้นชื่อก็คือเป็นไอศกรีมเจลาโต้นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอมอริโนเป็นไอศกรีมรูปดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของ Navigli District นะครับ ริมน้ำนะครับ